สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับ PORJAI Rider อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็มีประเด็นหนึ่งนะฮะที่อยากจะ มาพูดคุยกันนะครับกับคำถามที่ว่าทำไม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 นะฮะ ก็เลยมีประเด็นขึ้นมานะครับ ว่า ทำไมต้องจุดจุดจุดนะครับผม แล้วก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับวันนี้ก็จากจะ มาตั้งคำถามนะครับว่าทำไมต้อง Sportster นะครับ ก็ส่วนตัวแล้วนะครับผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบรถ มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับก็โดยเฉพาะรถที่ใช้อยู่ก็จะเป็น Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมก็เลยเกิดคำถามขึ้นมา กับตัวเองก่อนนะครับว่าเออแล้วทำไมทำไมเราต้อง Sportster ด้วยนะฮะ มันก็จะมีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหลากหลายของแต่ละท่านว่าทำไมต้อง Sportster เหมือนกัน ถ้าถามในส่วนตัวของผมนะครับว่าทำไมต้องเลือก Sportster นั้นก็คือว่า อย่างแรกเลยเรื่องของงบประมาณนะเรื่องของราคาด้วยความที่มันอยู่ในช่วงที่เราไหวนะครับเราพอรับได้นะรถที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปไม่ได้ชอบแบบว่า ออกเดินทางไกลๆนะครับอาจจะด้วยเรื่องของเวลาที่มีจำกัด หรือด้วยไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับเลยเลือกรถ Sportster ใช้งานชีวิตประจำวันของผมด้วยรูปลักษณ์รูปทรงมันสามารถที่จะเอารถเนี่ยออกไปขี่ได้ ทุกเวลาขี่เดินทางไกลๆก็ได้ยิ่งขี่ในเมืองเนี่ยต้องบอกว่าคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ มันก็เลยเป็น เหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมต้อง Sportster นั่นเองนะฮะ วันนี้อยู่กับพี่เอิร์ธนะฮะ
เอายังเนี่ย
เอาแล้วเนี่ย
เอาเหรอโอเค
เออเอาอย่างนี้แหละเรียว
อ่าผมเอิร์ธครับผมอ่าว่าไงครับมีอะไรจะให้ปรึกษา
ๆรถที่ใช้อยู่เป็น Harley Davidson Sportster
ใช่ใช่
แปดแปดสามถูกไหมครับ
แปดแปดสามใช่
เออแล้วทำไมต้อง Sportster วะพี่
เอางี้ดีกว่ามัน ตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะเราก็เห็นคนเขาขับกันอะ พวกรุ่นพี่ขับกันใช่ไหมเสร็จแล้วก็คือ
อืม
ถังมดเขาเรียกถังมดถังหยดน้ำ
เออ
อ่าใช่ไหมมันก็เราก็ไม่รู้อะไรหรอกก็รู้ไปรู้ว่ามันเป็นฮาร์เลย์พอพอศึกษาไปเรื่อยๆเพิ่งรู้ว่าส่วนมากจะเป็น Sportster
อ่า
มาเจอกัน Sportster Sportster
อ่า
ที่เลือก Sportster นะคือหนึ่ง ความคล่องตัวคือเราสามารถแบบไปไหนก็ได้เวลารถติดอะนะมันเราแทรกไปได้เพราะ รถมันช่วงมันเล็กเรียกว่าอะไรมันเป็นสไตล์ของเราอะ
อ่า
ขับรุ่นอื่นไม่เข้า
พี่ก็ไม่ได้ตัวเล็กนะ
ก็ไม่ได้เป็นไร
แต่ก็ขับได้
ก็คุณจะขับ Sportster
ก็ชอบ อ่าอาจจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์
<laughs> ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ เออ
ใช่ แม่บ้านให้มาสี่แสนเก้าให้งบมาเท่านั้น ตัวเลือกอื่นไม่ได้
อ่าเกินงบ
อุ้ยได้ Sportster ก็บุญแล้วแหละแม่บ้านให้แค่นั้น
เออก็ถือว่าเออ
เติมเต็มเติมเต็ม
เติมเต็มความสุขของตัวเอง
เติม ใช่เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายว่าคุณอยากจะมี
เออหลักๆก็เรื่องเงิน เรื่องงบประมาณ
ใช่ครับถ้าถ้าเกิดเอาใหญ่ไปเอาอะไรเกินตัวไปบางที เอ่อเราก็ไม่สามารถ support ได้
อ่า
บางครั้งนะ
ครับผมก็ประมาณนี้ฮะว่าทำไมต้อง Sportster เนาะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะของของพี่เอิร์ธ
ใช่ ครับผม
อ่าเพราะว่าเขาก็ใช้อยู่ด้วย
ใช่ครับ
โอเค มาถามพี่ตามบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่ครับ
ก็ ตอนนี้ถ้าเป็นฮาร์เลย์ก็เป็น Sportster แปดแปดสามครับ
เลยเป็นคำถามขึ้นมาครับพี่ว่าทำไมต้อง Sportster อะพี่
เออจริงๆก็คือดั้งเดิมก็คือชอบชอบเสียงของฮาร์เลย์อยู่แล้วพี่แล้วก็ คือได้มีโอกาสเจอตัวเนี้ยมันก็ไซส์ด้วยขนาดของของ Sportster เขาอะก็เลยเป็นเป็นจุดที่ที่ผมมองว่า คือดั้งเดิมผมก็ชอบรถคลาสสิกอยู่แล้วขี่รถชอบรถที่แบบขนาดคล่องตัว
อืม ครับ
สกูตเตอร์เวสป้าถ้าต้องเลือกฮาร์เลย์สักรุ่นหนึ่งให้ให้ใช้แบบในชีวิตประจำวันในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ
ครับ ครับ
ด้วยขนาดแหละพี่ถ้าถ้าจะตอบนะ
อ่า
ขนาด
อาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ของเราด้วย
ใช่หนึ่งเลยก็คือขนาดชีวิตประจำวันในเมืองปัจจัยในการขับขี่ในเมืองแล้วก็ผมก็ไปชอบดูเสพพวก magazine เมืองนอกของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยชอบ builder การแต่งรถ
อ่า ชอบแนวหยุ่นว่างั้นเถอะ
ใช่ชอบการ
เอวี อะไรอย่างงี้ไป
เออโอ้โห ก็เลยมองว่า Sportster เวลาเอามาดีไซน์จัดทรงบิวอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างจะ
ครับ
น่าจะลงตัวเป็นจุดที่ตอบโจทย์มากกว่าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีงบมากขนาดด้วยก็เลยถ้าเป็นจุดที่ต้องใช้ในการเดินทางก็เพียงพออยู่แล้วครับ
อืม
Sportster เป็นรถที่เอาไป
อืม
build custom อะไรต่อได้เยอะแล้วขนาดรูปทรงระยะเวลาไปคนเดียวก็ไม่ได้เคอะเขินมากเวลาจะถอยจะจอดอะไรเงี้ยมันสะดวก
อืม ก็เป็นไลฟ์สไตล์นะนะครับ
ใช่
ว่าเราชอบแบบนี้การใช้ชีวิตของเรา โอเค ก็ประมาณนี้ฮะว่าทำไมต้อง
ครับผม
Sportster
ครับผม <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับ วันนี้อยู่กับพี่บอยนะครับผม
ครับพี่สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่ครับ
เขินที่จะบอกเหลือเกินเขินที่จะตอบผมใช้ Harley Sportster แปดแปดสามนะครับพี่
ขอขอขอเสริมหน่อยนะ Sportster แปดแปดสามครับ
ใช่เพิ่งได้มาเหมือนกันเพิ่งได้ครอบครองเหมือนกัน
อ่า เพิ่งได้มาเร็วๆนี่เอง
ใช่
ก็เลยเป็นคำถามขึ้นมาสำหรับตัวผมนะครับว่าทำไมต้อง Sportster อะพี่ ทั้งๆที่อยู่ศูนย์เนี่ย เห็นรถหลากหลายมากเลยเออทุกตระกูลเลย
ทุกตระกูล ทุกตระกูลใช่ไหมพี่ จริงๆผมโดยส่วนตัวผมงบประมาณก่อนเลยพี่ปัจจัยหลักอันคืออันนี้เลย
ครับ
จริงจังเลยนะตอบมันจริงจังจริงจังใช่ป่ะ
จริงจังดิเอาเลยเออ ส่วนตัวเลย
แล้วก็
เอาส่วนตัวเลย
ใช้งานด้วยพี่แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรเลยใช้งานงบประมาณจับต้องได้ง่ายผมว่า
ครับ
Sportster มันเหมาะกับ การที่ใครสักคนจะเริ่มต้นขี่ฮาร์เลย์และมีฮาร์เลย์ครอบครองทั้งหนึ่งคันอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากมาก
อืม อืม อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไป
ใช่ ก็แพงอยู่นะ <laughs> แล้วชอบเอกลักษณ์ในอะไร Sportster ป่ะ
จริงๆ Sportster ผมก็ชอบเครื่องมันด้วยแหละ
อ่า
เครื่องมันด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ Sportster มันเครื่อง Evo เกียร์รวมใช่
อืม
มันแล้วมันก็ใช้งานง่ายอ่ะ
อืม
service ง่ายเพราะฉะนั้นง่ายไม่ค่อยจุกจิกฝากไว้สำหรับใครที่อยากขี่ฮาร์เลย์ครับลองดูครับ
ป้ายยาอีก
ลองศึกษาดู
อ่า
Sportster Softail Touring แม้จะเป็นแนวใหม่ของเรา Adventure Touring ก็ดี
ครับ
ลองดูพี่
แต่งมีแนวทางการแต่งของมันป่ะ
ตอนนี้เหรอ
อ่า
ขี่เดิมๆก็เติมลมยางก็พอแล้วพี่ตอนนี้
โอ้
ตังค์ผ่อนยังไม่มีเลยพี่
ย
สถานการณ์อย่างนี้
โอเค
รอรออย่างเดียวเลยพี่
รอใช่ไหม
รอประเทศกลับมาเหมือนเดิมนะพี่
<laughs> แล้วมีความตั้งใจไหมว่าเราอยากจะแต่ง
อยากครับอยากครับอยากอยากเราก็อยากมีรถที่เราอยาก สไตล์เราเนาะเผื่อท่านในอุปถัมภ์ได้นะพี่
สนับสนุนได้นะฮะ
ได้ได้พี่ปกติเราจะดูลูกค้าคนอื่นสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์คนอื่นอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ ครับ
เราเก็บเก็บความรู้สึกนี้ไว้อะไรเงี้ยพี่ดีใจ
ไม่หรอก อ่า
เพราะอย่างน้อยก็พวกพี่แหละมาจากพวกพี่แหละ
ครับ
เราก็ดูอ่ะเออวันหนึ่งเราคงได้มีโอกาสขี่พวกพี่แหละ
นี
แล้ววันนั้นมันก็มาถึง
่ แล้ววันนี้ก็มานะฮะ Sportster อืมอืม
ใช่ อย่างผมถามว่าขี่ Sportster มันก็เหนื่อยคนอื่นไหมออกทริปมันก็เหนื่อยแหละแต่ผมก็ไปได้
ครับ
ไปเรื่อยๆ
อ่า
ถึงเหมือนกันแต่ถึงช้าหน่อยพี่งั้นครับ
อ่าเอาแล้ว
ใช่เรื่องเรื่องราวเดินทางระหว่างทางมันก็สำคัญอยู่นะ
นี่ร้องไห้เลยวะ
เพอเจอผมอ่ะพี่ พูดไปเรื่อยเป็นตุเป็นตา
ดีครับ
ดีครับอยู่กับเฟิร์สครับผม
ดีครับพี่
อ่า เฟิร์ส เอช ดี อะไรนะฝากเลย
พัทยาเปิดให้ดีครับก็วันนี้ว่าไงครับพี่
ก็ตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่
แต่ภาษามาพี่ Sportster เหมือนเดิมอีโวชาวเราเกียร์รวม
เอ้ สปอร์เตอร์เลย เลยเป็นคำถามว่าแล้วทำไมมันต้อง Sportster วะ
ทำไม Sportster ถ้าตัดเรื่องราคาออกไปนะเอาเป็นว่าถ้าราคาทุกรุ่นมันเท่ากันทำไมต้อง
อ่า
Sportster เพราะว่ามันใช้งานได้ทุกวันอะรถมันเล็กมัน รถเล็กเด็กขี่อะ
เออเออ
<laughs> เออใช่มันก็เราก็ไม่ค่อยได้ขี่บ่อยแล้วเราแค่อยากเราชอบไม่ใช่เราจริงเราแค่อยากได้มันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะ
อ่า
Sportster เรายังไม่ได้หวังว่าต้องเป็น
เออ
Softail touring หรอก
เออ
ไม่ต้องเป็นเกียร์แยกหรอกถ้านอกจาก chopper แล้วก็จะเป็น Sportster แหละเพราะมันทำได้ทุกแนวอยู่ที่ว่าอยากทำเป็นแนวไหน
เอออาจจะด้วยไลฟ์สไตล์
ใช่แล้วมันคล่องแคล่วมันมันแบบยังไงอะ
ขี่ในเมืองก็ได้
มันขี่ในเมืองจริง Softail touring มันขี่ได้แหละแต่ว่าด้วยมันการใช้ง่ายบางทีเราอยากไปใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าเรามีรถใหญ่
อืม
touring เงี้ยเราก็อาจจะเพราะกลัวรถเล็กออกดีกว่าเอาเวฟเอาอะไรออกเอาง่ายกว่าแต่ถ้าแบบมี
เออเออ
Sportster เงี้ยขับไปหาเพื่อนกินกาแฟชิวๆมันก็ไปได้เลยมันคันเล็กอะ
อ่า
เท่ๆแบบจุยๆเท่ๆหน่อยขำๆแบบ
เออ เออ
เอาทรงเฉยๆอะเน้นเน้นทรงไม่เน้นสุด
เอาทรง
<laughs> เชื่อประมาณนั้น
ก่อนหน้าแม่งขี่นี้ด้วยเนี่ย
Fat Boy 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 ก็ชอบแต่ว่ามันตอนนี้เหมือนที่บอกไงมันคันมันก็ไม่ได้ใหญ่กันมากหรอกแต่ว่าด้วยน้ำหนักด้วย
เอ อ
handling Fat Boy มันปีเก่ากว่าเรารู้สึกว่า กูขับ Sportster กู
สบายใจกว่า
ยิ้มแบบยิ้มไม่เต็มปาก Fat Boy ยังยิ้มแห้งอยู่ ใช่อันนี้ยิ้มไม่เต็มปากครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วเป็น Fob แล้วไงเป็นกิเลสมันรุ่นใหม่ไงใช่แต่ถ้ามีตังก็อยากไปเล่นเก่าๆเขาบ้างเหมือนกัน
อ่าเออ อ่า
แต่ว่า ตอนนี้มีไปมันก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อืมอืม
มันก็จอดอย่างเดียวใช่แต่ว่าที่ชอบ
อืม
Sportster เนี่ยเพราะว่ามันดูแลง่าย service ง่ายค่ารักษาก็ไม่แพงที่ไหนก็เหมือนยาสามัญประจำบ้านรถก็เริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วอนาคตหวังว่า มันจะเป็นสมบัติได้ถือว่าเป็น investment แล้วกันการลงทุนเพราะยังไงมันก็ไม่ขาดทุนเยอะหรอก
เออการลงทุน
ก็เอาเป็นว่า
ตามนั้น
Sportster มันมันไม่ต้องทำไมหรอกแค่เราชอบก็เฉยนั่นแหละเพราะเราไม่กลัวโดนโดนเพื่อนล้อไง
เออ
เราไม่กลัวโดนเพื่อนล้อว่าเฮ้ยขับเครื่องเล็กเกียร์รวมเว้ยอะไรเงี้ยเราไม่สนใจเพราะว่า
<laughs> เออเออ เออ
เราเล่นตามงบแล้วเรามีความสุขเลยว่ะให้คนดังๆมาขี่ Sportster Sportster แม่งก็ดูมีราคาอยู่ดีอยู่ที่คนนะอยู่ที่ของเอาเป็นว่า
อ่า อ่า
Sportster แม่ง work รุ่นอื่นก็ work แต่ถามตัวแล้วที่เล่น Sportster เพราะว่าทุกหลายแบบปัจจัยหลายอย่างมันมันเหมาะกับรถเล่นตัวเนี้ย
อ่าเหมาะกับเรา
ถ้าถามว่าตอนเนี้ยผ่อนได้ไหม Softail มันก็พอผ่อนไหวนะแต่ว่าไม่รู้จะหาภาระไปเพื่ออะไรในเมื่อมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะที่มีอยู่ก็ใช้มีความสุขอะ
เออ
ดี Sportster อย่าไป
เออ
คือบางคนที่เขาไม่กล้าใช้เพราะเขาอาจจะกลัวว่า มันเครื่องเล็กอะเนาะ
อืม
feel เหมือนแบบเดี๋ยวไปไหนไม่ได้เป็นภาระเขา
ไม่ทันเขา อืม
มันก็ไปได้แหละเพราะจริงๆก็ถามหน่อยเวลาออกทริปจริงๆแล้วอะ ร้อยโลมันก็จอดอยู่แล้วแวะปั๊มมันไม่มีใครแช่สี่ร้อยโลยาวหรอกน้ำมันต่อให้เป็นถังใหญ่ก็วิ่งได้เต็มที่อะสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยโลแต่จริงๆในความเป็นจริงอะ
ขี่โหดขนาดนั้น
ไปเที่ยวถ้าไปกับเพื่อนๆนะถ้าไม่ได้อยู่กลุ่มใหญ่แบบที่เขาเดินทางกันเป็นพันโลที่แบบว่าต้องตามเป๊ะๆอันนั้นก็ว่ากันแต่ถ้าขี่เพื่อนๆเรามันก็แวะอยู่แล้วอะ
เออ ใช่โอเค
เอาเป็นว่า work ครับเกียร์รวมห้าเกียร์สบายใจแน่นอน Evo เราสั่นๆเสียง เสียงเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมอะอย่าง เอ็ม แปด เสียงก็ต่างไปจาก Twin Cam Evo นะแต่ Sportster แม่งก็เหมือนสมัยโบราณ
อ่า เออ
very good
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับคำถามที่ผมตั้งขึ้นมานะครับว่าทำไมต้อง Sportster นะฮะก็จริงๆมันเป็นคำถามที่มันอาจจะไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนหรือว่าเป็นคำตอบที่ตายตัวนะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับว่า มีความคิดเห็นอย่างไรเนาะเพราะว่าทีนี้ผมไปถามมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็คนที่ผมไปถามเหล่านี้เนี่ยเขาก็ใช้ Harley Davidson Sportster กันอยู่แล้วนะครับก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมต้อง Sportster เออผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับก็อาจจะเจอคำถามเหล่านี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับกับการที่เราจะมาซื้อรถ Harley Davidson คันหนึ่งนะฮะแล้วบอกว่าเดี๋ยวกูซื้อแค่ Sportster ก็พอนะครับ ก็จะมีคำถามมากมายว่าเออแล้วทำไมไม่ไป Softail ทำไมไม่ไป Touring เนาะก็ต้องบอกว่า ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับการใช้ชีวิตของคนมันไม่เหมือนกันแล้วก็หลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณนะฮะมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับว่าใครมีกำลังทรัพย์ที่ไหวตัวไหนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ